เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอ ลูกคนเพราะ แอม สวัสดีครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะเล่นกันในเซิร์ฟ WO:RP นะ ถ้าใครอยากเล่นก็หาดาวน์โหลดได้ตาม YouTube นะท่านผู้ชม เป็นเซิร์ฟที่ ดังมากๆนะครับ ใครอยากเล่นก็หาดาวน์โหลดได้ตาม YouTube นะท่านผู้ชม เป็นเซิร์ฟที่ ดังมากๆนะครับ โอ้โห มีไม่กงไม่กดด้วย เยลูใครวะ ชื่อคุณอยู่อ่ะ ไอ้ดาบเหรอ ใช่ดาบปะ ใช่ดาบไอสัตว์กูรู้ละมึงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์นรก จะได้เขารหัสผิด ปั่นจัดไอ้เหี้ยนะครับ มึงคิดว่ามึงเป็นใคร มึงคิดว่ามึงเป็นใครมึงมาปั่นกูอะ มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ เทพนาไก่ก็มา อย่าว่าตัวมึงเองดิน้อง เออแล้วรหัส Free Fire มึงได้คืนยัง รหัส Free Fire มึงอะ คนเฮียโง่ยิ่งหาย ไปแลกกับรหัสเฟซที่เขาจะโดนปิดกั้นอะ มึงนี่มันโง่ได้ใจกูจริงๆ เหนื่อยใจกับมึงวะ งูดักดาน เราลองกลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอ พอดีเล่น3คนกันด้วยนะผม ย้ายช่องเลยครับมาดูผมแทน มึง stream อะไรดับเอ้ยมึง stream อะไรเอ้ย กูตายยัดแม่เอ้ยเหี้ย หมออยู่ปะเนี่ย หรือว่าหมอ หมอ หมอเอ้ย โอ้อยู่ใกล้โรงพยาบาลแล้วเนี่ยหมอ มารับงานหน่อย หมอมาทำงานเลยว่ะ ฮัลโหล เฮ้ยโยหมอ มีหมอก็มีทั้งสองคนนี่ว่ะ ไม่ทำงานทำการซะเลย โอ้ เรา กลับมาเป็นเหมือนเดิม ฮัลโหลใครได้ตามผมหน่อย ใครได้มาตามผมหน่อย เวลาสุดหล่อ1 รูปีก็มาวะ ดาบไอ้สะถุน โอ้หมอทำงานเลยอ่ะ มาดูดิ โอ้ยหมอ คนจะรีบไปทำงานนะ โอ้ย เราลองกลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอ โอ้ยเจ็บตาว่ะ เหี้ย เอาเกมละ ถ้าหมอมาสู้กูกูจะแจ้ง GM แค่นั้นแหละดับโหลดมาเล่นดิ ไอ้ดาบไอ้สะทุน ไอ้ดาบไอ้สะทุน เป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอ ไอ้ดาบ ไอ้สะทุน ไอ้ดาบ ไอ้สะทุน เธอไม่ต้องทำเป็นรักกับเธอนั้นพร้อมที่จะจากไปเย็นลูก โคตรเพราะ เธอไม่ต้องทำเป็นรักเธอนั้นพร้อมที่จะจากไป ไอ้ดาบมันอยู่ปะเนี่ยมึงอะ ใครที่อยากได้ตัวเกมก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมทางเฟซแอดมินนะ เดี๋ยวจะให้ตัวเกมนะตัวเกมสวยมากๆ ปรับระดับความเข้มของซื้อได้ฮะ ตอนนี้ก็จอดำอยู่นะครับผม มาละแค่นั้นแหละ มาละแค่นั้นแหละ หมอชุบยังวะเนี่ยฮัลโหล มาละแค่นั้นแหละ หมอชุบยังวะเนี่ยฮัลโหล น่าจะยังอะ ดูจากทรง โอ้ยเฮียหมอก็ยังไม่ชุบอีกเนาะ หมอชุบหน่อยหมอโอ้ยเฮียเรียกจะเป็นจะตายเนี่ย โอ้ เวลาก็เยอะเสียเหลือเกิน เชี่ยนั่งรอเงี้ย โอ้โหมันกระทืบกูเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นสุดป่ะ ดูดิ แม่งเดินมาเตะกูเลยอะดูดิ นั่งสุดเกิน โก๊ะโก๊ะโก๊ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเตะกูไม่หยุดเลยว่ะ หนังข้างนะเนี่ย เฮีย เตะกูเป็นหมาเลยอ่ะเฮียดูมันทำกูอ่ะสัตว์นรกเนี่ย แม่งเตะไม่หยุดเลย ไม่ใช่หมานะเว้ย น้องมันเห็นไหมมันเตะพี่เนี่ยเป็นหมาเลยนะเห็นไหม เฮียแม่งไม่ให้เกียรติกูเลยเฮ้ยมันไม่กระทืบต่อ เฮ้ยเร็วๆกูจะได้เกิด ฮะ พิมพ์เฮียเห็นปะ สัตว์นรกเนี่ย ไอ้ดาบไอ้กระจอกไอ้สะทุน เกิดแล้วสัตว์แค่นั้นแหละ เจอกู World of Roleplay รู้จักเปล่า พิมพ์ใน YouTube อ่ะเดี๋ยวก็เจอ เฮียแม่ เธอพูดไม่จริงสักอย่าง ลงมาเลยพิมพ์ใน YouTube อ่ะ พิมพ์ว่า W แล้วก็จุดสองจุดแล้วก็ OF แล้วก็ RP สอนโหลดอ่ะมันจะมีบอกหมดเลยลิงก์ลงลิงก์โหลดอ่ะ เล่นอยู่นะ หนุกนะเว้ย สภาพบอกประเทศมึงเองไอ้เหี้ย โหลดยังโหลดไม่เป็นเลย กูจะขำให้ร่วง ไปเกิดแล้วแค่นั้นแหละเดี๋ยวเมื่อกี้ใครทืบกูอะ กว่ามันจริง โอ้ยนวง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  เธอเห็นฉันมีค่ามากพอ ใช่ไหมไอ้สะถุนมึงอะ แม่ เดินช้าจังวะ คนออนไลน์เซิร์ฟก็100 บวกอะ เธอเห็นฉันมีอุ้ยคนเยอะว่านะตลาดอะกูต่อยแม่งเรียงตัวแค่นั้นแหละเฮีย กูได้หมดอะเฮ้ย ทำงานด้วยไอ้สัส โอ้ยนวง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 รถเยอะ โอ้โหดูรถนั่นอะเทโบไปเลย โอ้ย เซิร์ฟแม่ง ping อะ โดนยิงไหม เอ้าเฮียจุดเก็บรถกูว่ายังไม่เบิกรถไม่ได้ยินไหม ตรงนี้นี่ เอ้า เอาเฮ้ยรถกูพังไปเลยเฮียขับรถลงน้ำอ่ะ เฮ้ย เห็นไหมเอ้ยรถลงน้ำกูต้องไปทำไงนะ อัพ GPS ดิเฮียกูรถใช่ปะ จุดกู้รถอยู่ไหนวะ เนี่ย ถ่ายไปรถกูคืนก่อนไอ้เฮีย รถกูอยู่ในน้ำขับรถลงน้ำไอ้สัส เฮียกูขับรถลงน้ำไม่ได้เฮียรถกูพังเลย ต้องไปกู้รถก่อนเนี่ย เงี้ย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 อีป๊อปไปเว้ย ว่า ยัง ซินเนมเผินไป เฮ้ยแรงเกินแรงเกินนะครับน้องๆเฮ้ย เกือบชนอ่ะ เดี๋ยวซอยหน้าละกัน รถพี่มันแรงอ่ะไอ้ท้าบอกให้รวมเล่นไงเฮียจะไม่เล่นเป็นเพื่อนกูกูเหงานะเล่นคนเดียวเนี่ย นอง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  คนในเซิร์ฟเยอะจ้า แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนะผู้ชม โอ้ สวัสดีผู้ชมสองคนกันด้วยนะครับผม เลี้ยวซ้าย ชิวๆ ได้ไหมเธอ มันไกลจังวะ ไหนวะเนี่ยอยู่เนี่ย โอ้ แม่งอยู่ริมเลย ใครอยากเล่นกับผมก็ดาวน์โหลดมาได้เลยนะ เลี้ยวซ้ายไปฮะท่านผู้ชม จะถึงแล้วนะ โอ้ชี โอ้โอ้เบบี้ โอ้โอ้โอ้ แล้วก็เลี้ยวขวาไปนะฮะ ฟืด แล้วก็เลี้ยวซ้าย จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ASMR มันพิมพ์คีย์บอร์ดไปก่อนละกัน นี่ไง เจอเหี้ยเนี่ยอืดแม่ง กด Y เพื่อกู้ยานพาหนะ นี่ไง กูได้มาละยัยแม่ดาววิบากกูมาดิเฮียมึงดูดิดู วิบากกู มึงดู แม่กูได้คืนมาละ แค่แหละเฮียกอดละ ตำรวจเติมนี้ก็ไม่มีใครเอากูลงแค่นั้นแหละบอกแค่นั้นแหละเฮีย กูมันตึง คนออนเซิร์ฟเยอะจัดไปขุดเหมืองละกัน อาชีพเสริม ขุดเหมือง ได้ไหมเธอ โอ้ยนวงนวง โอ้ย คันจมูก ไปผมไปกันแล้วครับชิวๆครับผม งั้น เลี้ยวซ้ายไปนะ โอ้ยแหลกแหลก แหลกจัสคอมไม่ค่อยแรงนะครับท่านผู้ชม ห้ามทำการซื้อสายของผิดกฎหมายแบบ OC ซื้อได้แค่ใน IG นะฮะ ก็ตามนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม ชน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 โอ้ยแหลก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  คนเยอะจัดอะ แมวมาเล่นละ เล่นดีกว่าปะ ขุดเหมืองหน่อยละกันไปชิวๆ เรา stream แค่1 ถึง 1 ทุ่มพอแล้ว1 ทุ่มลง stream นะฮะ เธอไม่ต้องทำเป็น <coughs> นักงานเธอนั้นพร้อมที่เอ้ย วู้แรงเกินเยอะ โอ้ยแหลกเกิน ก็แหลกอะคนเยอะจัด ต้องอัพคอมซะหน่อยแล้ว วันนี้ก็ก่อนจะถึงใกล้มันจะถึงเหมืองแล้วนะข้ามสะพานไปก็น่าจะถึงละ ฉันพร้อมที่จะจากปะ รับยาเกาะสกินเท่ๆขายดินปืน 1/400 #ฮีโร่ เฮ้ยรถเมล์ใครขับวะ แม่งรีบไปไหนวะนั่น เฮียจะชนกูตายอยู่ละ กูแม่งจริงเฮีย ขับรถไม่มองทางเหรอ แม่งซื้อใบขับขี่มาได้ไง คุย เหินลงเลย รถเรามันซิ่งอยู่ละ โอ้ย ไปเลย อย่าลงไปเลย ปัง ลงไปเลย โอ้โหหน้าลงหน้าลงหน้าลงเดี๋ยวหน้าที่ เสร็จดูโคตรเท่ ไปถึงจุด ล็อกรถยังเนี่ย เธอไม่ต้องทำเป็นรักฉัน LOCK เฮ้ยปลดล็อกปลดล็อกมาแล้วขโมยมั้งอะคือมาวันนี้ ก็วิ่งมาตรงนี้เลยนะผมแล้วก็เฮ้ยคนเนี้ยทิ้งอะไรเต็มเลยวะ คุณเลยอยากเก็บว่ะ เห็นแล้วอยากเก็บเลยอะ โอ้โห37โอ้โห50อย่างนั้น16มีแต่คนทิ้ง อันนี้ทิ้งอีกแล้ว แสดงว่ามันไม่ใช้เรางั้นเราก็ขอละกัน มันไม่ใช้เราก็ขอ ไอ้เหี้ยแม่งมันไม่ใช้ว่ะเกินไปเป้า งั้นเราก็ขอละกัน <laughs> ไม่ได้ฟังครับนี่ขโมยโอ้โหเหี้ยมันทิ้งเต็มเลย ไม่ต้องเสียเวลานั่งฟาร์มเลยวะเก็บของฟรีเก็บของฟรี หมดแล้วมันไม่ทิ้งแล้ว อย่าเก็บแม่งให้หมด ของฟรีอะของฟรี ตอนนี้เหรอ พี่ได้โปรโมทพี่ได้รับโปรโมทเซิร์ฟฟรีไหมไม่ได้ฟรีนะครับผมถ้าอยากติดงานโปรโมทเซิร์ฟก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้เฟซทุกคลิปที่ผมลงไปเลยนะ ราคาโปรโมทถูกมากๆเลยนะท่านผู้ชม มีใครอยากได้เหล็กหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ในเซิร์ฟ World of Roleplay นะผมถ้าใครเขาอยากเล่นกับผมก็สามารถหาดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่อยู่ใน YouTube เลยนะผู้ชม เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สนุกมากๆนะผู้ชม แล้วก็ระบบดีด้วยนะ ก็อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นกันเยอะนะผมนี่คนตอนนี้ก็คนออนในเซิร์ฟก็130บวกเลยนะผู้ชม เราอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิม ยังไม่มีใครทิ้งของเลยว่าเก็บไปนิดเดียวเอง ได้มาเยอะเกิน หนึ่งทุ่มผมจะลง stream นะท่านผู้ชมจะไปดูทางด้านของ CGG แข่งนะ สปอร์ตไม่ใช่แข่งอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะลืมอ่ะ แข่งโปรลีก ใครทิ้งอะไรบ้างวะเฮ้ยมึงทิ้งของหน่อยดิกูรออยู่เนี่ย เฮ้ยไอ้สก้าเหมือนจะทิ้งของวะไม่ทิ้ง ทิ้งบอกผมนะผมเก็บเองผมชอบของฟรีอะขี้เกียจทำ D35 ไม่ใช่แล้ววะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ช่องของคุณไม่พอที่จะเก็บทอง แล้ว กระเป๋าของเราหนักเกินไปแล้ว กระเป๋าเราหนักกว่าท่านผู้ชมเฮียเก็บอะไรไม่ได้เลย โอ้ยทิ้งแค่เต็มเลยวะ เก็บแม่งดิ กระเป๋าเราเต็มเราต้องไปขายก่อนนะ เราขอไปขายก่อนละกันทิ้งอะไรดีอะ ไปละกันเดินเลย ทิ้งละกัน ที่ผ่านแล้วบุหรี่กูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮียไม่มีบุหรี่หรอ อ๋อนี่ไง ว้าวเดี๋ยวต้องดูบุหรี่กันนะฮะ แม่งหน้ามืดตามัว โอ้ฮะ เราขอทิ้งอะไรสักอย่างก่อนนะผู้ชมแล้วเราก็กลับมาเก็บต่อไอ้เหี้ยของฟรีอะใครบ้างไม่ชอบอะ ทิ้งอะไรเดีย ทิ้งอะไรเดียอยากทิ้งเนี่ย ทิ้งสักที ไปเว้ย ขายของก่อนละกัน ขายของก่อนละกัน ขายของก่อนละกันไหนวะเนี่ย เดี๋ยวมาใหม่ละกันจองไว้ก่อนนะ ของฟรีขอให้บอกแค่นั้นแหละ เราอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอ ยาฮู ตลาดของเขาจะมี2ที่นะเป็นระหว่างตลาด LS แล้วก็ตลาด SF นะครับผมตลาด SF นี่เอาไว้ขายพวกปลาตกปลาที่เราไปตกปลาได้ปลาแบบพวกปลาฉลงปลาฉลามนะแล้วก็พวกขายไปพวกไปยิงกงยิงกวางพวกทำงานแรกก็สามารถไปขายที่นู่นได้นะท่านผู้ชมเว็บไซต์ของ World of Roleplay ก็ www.samworldofrp.com นะก็สามารถไปหาดาวน์โหลดหรือว่า ซื้อไวริสกันได้นะ ถ้าใครรอแบบเราอยากเล่นแบบจัดๆเลยก็สามารถซื้อได้50 บาทนะถ้าใครไม่อยากรอก็ สามารถ ถ้าใครรอได้ก็ให้ทิ้งชื่อไว้เดี๋ยวแอดมินเข้ามาให้นะที่หลังนะ โอเค you know what's up bro โลโก้ ไปเลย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  รถมันแรงทำไงได้คันละ90 วอลนะผมซื้อมาคันละ90 วอลนะ เงินในเกมก็เป็นแสนนะแต่เงินเซิร์ฟนี้หายากมากๆเลยนะผมขายดีก็ถ้าใครจะเข้าเซิร์ฟมาฟาร์มเงินขายก็น่าจะก็ได้ราคาดีมากๆเลยท่านผู้ชม ไม่มีใครเข้ามาดูเลยว่ามีอยู่คนเดียวเอง สวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งคนกันด้วยนะผม ท้ายคลิปจะมีแจกรหัส Free Fire นะ รหัสตึงด้วยแค่นั้นแหละมีหมวกเอฟอะ เพราะผมไม่ได้เล่นแล้วไง คนออนไลน์เซิร์ฟก็34คนนะ134คนนะ ตอนนี้เหงื่อออก ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน เนาะเว้ยสวัสดีพี่น้องประชาชนกันด้วยนะ เราอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอ แล้วก็เลี้ยวรถลงเลยนะผู้ชม นี่เหี้ยโคตรเท่ รถมันแรงอ่ะ โอ้ย อืดเลี้ยวเข้าไปบนซอยนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสอนอนะซ้ายมือเราเนี่ยสอนอนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสอนอนะผู้ชมแล้วเราก็ขี่ขึ้นตรงไปด้านบนนะผู้ชมตลาดก็จะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลแถวนี้นะ เราก็ขี่ไปเลยถ้าเราเก็บมาแล้วมันขายไม่ได้วะ นั่นดิ แต่งตัวก็ skin เสื้อลูฟี่นะเท่ๆเลย ใครอยากได้ skin นี้ก็คอมเมนต์มาได้ผมมีขายนะ มีแจกฟรีด้วยแล้วแต่อารมณ์นะว่าจะแจกหรือจะขายนะครับ สมัครจะขายนะครับเพราะหิวเงิน <laughs> อยากได้คอมไปอัพคอมไปเล่น GTA 5M แล้ว ถ้าเล่น 5M ได้ผมจะซื้อคอมสักหลายๆบาทแล้วก็จะมา stream ให้ดูนะฮะ นี่ไงเจอแล้วตลาดอยู่นี่เอง เจอคนด้วยวะชี้หน้าแม่ง เปิดหน้าแม่งล็อก มันก็เราก็วิ่งมาตรงไหนวะเนี่ย ยังไงร้านรับซื้อแร่นี่ เราก็กด Y ไปนะผม แล้วเราก็ขายทองแดงนะ เรามีอยู่เท่าไหร่วะ323ขายไปเลย แล้วก็ได้เงินมา 1,600 กว่าบาทนะ แล้วก็มีทองอยู่ 18 ว่า ย่าง 3แล้วก็ได้มา300 บาทนะ ของข้าวๆก็ประมาณนี้นะผมไปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ลงตีมะ คนดูไม่มีท้อ